แล้วเขาจะพาหนุ่มๆเข้ามาหรือหรือผู้ชาย เข้ามาทางนี้
หรือว่าไปโรงแรมไปอะไรก็ได้หรือว่าถ้าจะเอาง่ายก็จะเข้ามาทางนี้
นี่ ประมาณนี้ เขาจะพาผู้ชายเข้ามาทางนี้ เป็นเรื่อง ที่ว่า นี่ไงมีเศษถุงยาง อนามัย <laughs> ที่ดูได้เลยครับผม ผมไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับผมมีเศษถุงยางอนามัยครับ <laughs> สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมกลมหน้าลายครับผมที่ท่าน้ำพระประแดง หรือท่าท่าน้ำข้ามฟาก ก็ ผมก็อยู่ฟากนี้ ก็
ฝั่งธนอันอันนี้ฝั่งธน
อันนี้ฝั่งธน
ฝั่งนู้นฝั่งกรุงเทพแต่
ฝั่งนู้นฝั่งกรุงเทพ
แต่เขาเรียกท่าน้ำพระประแดงเหมือนกัน
ท่าน้ำพระประแดงเหมือนกัน และที่เนี้ย มีที่นั่งมันเป็นสวนออกกำลังกายแล้วก็ มีทั้งที่นั่งแบบ นั่งกับหญิงมานั่งจีบมานั่งคุยแล้วก็มานั่งแบบมีกระเทย มีกระเทยด้วยแล้วก็มีแบบที่นั่งลับๆแบบ ที่แบบนั่งแบบสบายตกปลาก็มีตกปลาก็ได้
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เดี๋ยวเราพาไปดูที่แต่ละที่
ที่ ที่นั่งชิลแต่แต่ว่ามันก็มี
ที่นั่งชิล
นั่งนั่งจีบหญิงนั่งกินเหล้านั่งปาร์ตี้กัน
ใช่ใช่ ประมาณนี้ครับ
แต่ละที่วิวสวยๆทำเลดีทั้งนั้นเลย
วิวสวยๆ
ที่ลับที่เรารู้นะแต่จริงๆมันมีอีกหลายที่แต่เรา
แล้วก็บรรยากาศดีด้วย
ใช่ ดูดูบรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ ส่วนมากเด็กวัยรุ่นก็จะมานั่งเล่นแถวนี้แหละครับผม
อันนี้สวนนี้อยู่ตรงข้ามสอนอพระพระประแดงนะ
ใช่ใช่
สถานีตำรวจพระประแดง
ตรงนี้จะเป็นที่ออกกำลังกายครับผม
ที่ออกกำลังกาย แต่แล้วแต่ละเครื่องมันเล่นยังไงไหนกลม
น่าจะเป็นสวนออกกำลังกาย
กลมเล่นเล่นให้ดูสักเครื่องดิมันทำไง
ประมาณนี้
แล้วต้องมีคำพูดอะไรป่ะ
ก็คือว่าเพื่อสุขภาพแล้วก็ร่างกายแข็งแรง ประมาณนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีสถานที่ลับตรงไหนบ้าง
อ่ามีตรงไหนมั่ง
ตรงนี้ตรงข้ามสถานีตำรวจนะมันก็จะมี นี่ตรงนี้ มันมีมีข้างหลังต้นไม้เฉยเลย มีข้างหลังต้นไม้นี้ก็ ไว้ ไว้นั่งชิล
นั่งชิลได้ ร่มๆ
ซื้อของมานั่งกินกับหญิงตอนกลางคืนนะ
นี่ไงมีโต๊ะมามีโต๊ะนั่งมีโต๊ะนั่งครับแล้วตรงนี้ได้กลิ่นขี้ครับ มันมีใครมาขี้ตรงนี้ครับ
ไปดูไปดู ตรงนู้นกลมกลมกลมพาไปตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงที่เรานั่งกันนะ
อ๋อ
แล้วก็มีตรงตรงนี้ บอกว่า
นี่แล้วก็มีตรงนี้ครับผม
ตรงนี้ก็
เรามานั่งแล้วเรามาถ่ายคลิปแล้ว ตรงนี้ครับผม
เขามีเขาเขามีไว้ทำอะไร
เนี่ยนะ
อืม
ผมว่าน่าจะลอยกระทงกันได้มั้ง
อุ้ยลอยกระทงมันต้องเป็นโป๊ะลงไป
เออ โป๊ลงไปนะ
อ๋อตรงนี้เขาทำเป็นอะไรวะทำเป็นที่ให้คนมานั่งกินเหล้าเหรอ
เออนั่งกินเหล้าได้ชิวๆนะ
ทำเลดีนะเนี่ยตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ
มาแก๊งอ่ะ
ชิวๆได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า
ใช่ใช่ไปดูที่อื่นต่อได้
เฮ้ยกรมสะพานนี้ หน้า เดี๋ยวเราทำคลิปเกี่ยวกับสะพานนี้ดีกว่าให้
ใช่ใช่
ให้กรมวิ่งขึ้นไปแม่งเลยป่ะ
วิ่งขึ้นสะพานภูมิพลเลย
ไหวเหรอ
ไหวครับผม
เออเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันก่อน
แล้วก็มาอีกที่ครับผมเลยตรงสวนหย่อมเมื่อกี้หน่อยตรงตรงข้างกับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีครับผม
หลังหลังป้อมแผงไฟฟ้า
หลังป้อมแผงไฟฟ้าครับผมก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเดินมาไม่ไกลมาก ก็จะมีตอนคืนถ้าประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะ ก็จะมีกระเทยมายืนอย่างเงี้ยเยอะ เธอจะยืนร่วมร่วมสิบคนได้มั้งครับผม หน้าตาดีด้วยแล้วก็หน้าตา ไม่ดีบ้าง
ยืน ยืนทำอะไรอ่ะ
ยืนโบกผู้ชายครับผมผู้ชายที่ขี่รถผ่านไปมาอย่างเงี้ย เที่ยวไม้เที่ยวไม้
คนแถวนี้เขาจะรู้กัน
รู้รู้กันหมดเด็กวัยรุ่นแถวนี้ก็จะรู้
อืม
แล้วก็จะมีซอกเนี้ย ที่ผมเห็น
อันนี้คือ อยู่อยู่ใต้ไอ้เนี่ย
นี่พอเธอจะยืนอยู่แถวนี้
เดี๋ยว
นี่นี่เป็น เสาไฟฟ้า
อืม
แรงสูง แล้วเขาจะพาหนุ่มๆเข้ามาหรือ หรือผู้ชาย เข้ามาทางนี้
หรือว่าไปโรงแรมไปอะไรก็ได้หรือว่าถ้าจะเอาง่ายก็จะเข้ามาทางนี้
นี่ ประมาณนี้ เขาจะพาผู้ชายเข้ามาทางนี้ เป็นเรื่อง ที่ว่า นี่ไงมีเศษถุงยาง อนามัย <laughs> ที่ดูได้เลยครับผม ผมไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับผมมีเศษถุงยางอนามัยครับ <laughs> ดูได้เลยครับนู่นนู่นนู่น
อืม
ข้างล่างอีกอันหนึ่งนู่นใช่ไหม
อืม
เห็นไหมครับ เพราะว่า
มันก็จะมา
มันไม่ได้มามาเยี่ยวนะมีกลิ่นเยี่ยวนะเนี่ยมันมามัน
อืม
smoke สกุยสกุยกันอยู่เนี่ย
อืม
มันต้องมา smoke สกุยกัน เพราะว่าผมก็ไม่
เฮ้ยข้างหลังนี้มีมีทางเดินด้วยมัน
ผมไม่เคยเข้ามามีทางเดินครับทางเดินตรงนู้นมาสุดถึงนี้
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาเดินทางเราดูทางเดินกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันวิวดีว่ามันเดินตรงมาไหนไม่รู้โคตรเจ๋งเลย
ใช่ แต่นี่พอรู้นะครับผม ในตอนคืนมันจะมีเรื่องกระเทยสิบกว่าคนอะไรเงี้ยอยู่หน้าตาดีด้วยแล้วก็หน้าตาก็โหดๆก็มีครับผม ประมาณเนี้ยดูซากได้เลยครับผมมีซากถุงยางครับแล้วก็ เนี่ย ที่ใช้แล้วอนามัยที่ใช้แล้วครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ เอาเลยครับนี่ เห็นเชื้อแทบทุกซอกเลยครับอ่า
อันนี้มันมันก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับที่นั่งชิลนี่แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็น
อัน อันนี้ว่าเออมันไม่เกี่ยวกับที่นั่งชิวหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะที่นั่งชิวอ่ะ ที่ผมเห็นนะผมโตมันอยู่แถวเนี้ย
มันอยู่ใกล้พอดีก็เลย
อ่ามันอยู่ใกล้กันพอดีครับผม
เลยมาถ่ายให้หน่อย
มาถ่ายให้หน่อยก็คือว่า
สำหรับสายเหลืองนะอันนี้
สายเหลืองอันนี้สายเหลือง <laughs> เด็กเขาแดงเอ่อตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจครับแล้วก็ แพข้ามฟากครับผมที่ให้มอไซค์หรือรถเก๋งก็ได้ครับผม ข้าม และอีกอย่างสะพานนี้เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่ถึงสองปีหรือสามปีเนี่ยครับผม
เลย
เราไม่ข้ามฟาก แบบเรือโป๊ะเราก็ขึ้นสะพานภูมิพลนะครับผม
อืม
สะพานสะพานสะพานข้ามข้ามแม่น้ำเราเนี่ยแต่ส่วนมากว่าที่เขาใช้กันมานานก็คือสะพานไอ้แพโป๊ะครับผม
เราก็
เนี่ยแพโป๊ะข้ามฟากเนี่ยมาแล้วครับผม
อืม
เนี่ยที่ข้ามข้ามกัน เด็กพระประแดงเด็กท่าน้ำแถวนี้เขาจะรู้จัก เรือโป๊ะข้ามฟากอ่ะสะพานนี้ก็เพิ่งสร้างมาเสร็จเมื่อ
อ๋อถ้าเกิด
ไม่น่าจะถึงสิบปีมั้งครับ
อืมแต่ว่าสมัยก่อนเมื่อสามสี่ห้าสิบปีเขาเขาจะใช้แพ
ใช่ ใช้แพครับผมโป๊ะ
โป๊ะโป๊ะ
โป๊ะข้ามฟาก
โป๊ะเรือข้ามฟากเอา
ใช้มอไซค์ แล้วก็รถกระบะรถเก๋งเมื่อก่อนมียันรถรถรถใหญ่เลยครับผมรถสิบล้อรถพ่วงเลยนะ
เดี๋ยว
ตอนตอนที่ยังไม่มีสะพานข้ามอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปข้ามภูมิพลกันหมดแล้ว
ใช่ครับผมเดี๋ยวนี้ไปข้ามสะพานภูมิพลครับและนี้เพิ่งเสร็จได้ประมาณไม่น่าจะถึงสามปีครับผมสะพานเนี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชิลที่รับได้เนอะ
นั่งชิวได้ครับเนี่ยมีที่นั่งครับ เนี่ยนั่งเล่นได้เลยครับผม แต่ทีเนี้ยช่วงนี้ วิกฤตนี้ก็คือเรื่อง เรื่องโควิดใช่ไหมพี่นะ
เออ
โควิดสิบเก้า ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่สรุปอะไรนะ ก็ตอนนี้ยังแต่เขาคลายแมทแล้วเนี่ยครับพี่นะ
ไคลแม็กคืออะไรวะ
คลายแมทก็คือว่าปลดล็อกอะ ปลดอะไรเขาเรียกปลดอะไร
เขาเขาไม่เรียกไคลแม็กไคลแม็กมันแปลว่าจุดสุดยอดหรือเปล่า
เหรอ <laughs> สุดยอดนะ
อ่าเขาเรียก
สะพานนี้ผมไม่รู้ว่าสร้างไปถึงยาวไปถึงไหนผมไม่เคยเดิน
เออเดี๋ยวเราเดิน
เราลองเดินไปถึงถึงไหนครับผม
เราลองเดินให้สุดเลยดีกว่าแต่
เออไปสุดไหนผมยังไม่รู้
เฮ้ยแต่แต่ถ้ามันไกลมากไม่เอานะ
ไกลมากก็ไม่เอา
ตรงนี้เสาไฟฟ้าที่มีกระเทยเมื่อกี้
ที่เออที่มีกระเทยเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ที่ผมพาเข้าไปชมเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่เรามาถ่าย
<laughs>
เสาเนี่ยที่เราถ่ายถุงยางเยอะๆ
ใช่ นี่ ตรงนี้ก็มีถุงถุงถุงยางแลบมานี่แสดง
แปลว่ามันก็มา
แสดงว่ามาแถวนี้เลย
มามาตรงนี้ด้วยดึกๆใครมาเดินตรงนี้ก็อาจจะเจอกระเทยฉุดได้นะ
อ่ากระเทยเยอะ นี่ไง ถุงยางทำไม เพราะว่าตอนคืนกระเทยจะเยอะมากแถวเนี้ย ผมยังไม่เคยเดินมาถึงไหนเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อืม
โอ้ ไกลไปถึงนู่นเลยครับ
ลองเดินให้สุดแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปิดกล้องกัน
อ่า ใช่ลองเดินเออปิดกล้องก่อนแล้วเดินให้สุดแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันที
อย่างนี้ด้วย
เนี่ยมีสะพานลงไปอย่างเงี้ยครับผมเขาสร้างเมื่อมีสะพานลงไปอย่างงี้ เพราะว่า ทั้งแถบเลยนะเห็นมีสะพานตรงนี้ตรงตรงเดียวที่จะลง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 ไปแล้ว ลงไปทำอะไรก็ได้นะพี่นะ
อืม
ลงมาเที่ยวก็ได้ ลอยกระทงก็ได้นะ
แล้วอย่างนี้เรามาแอบนั่งกินเหล้าก็ได้นะดึกๆเอออาจจะเจอกระเทยฉุด
เออมานั่งล้างมือก็ได้ สุดก็ได้
โอ้ยบ้านบ้านบ้านแถบนี้สวยเลยนะ
สวยเลยนะ
เมื่อก่อนเคยเป็นบ้านริมน้ำไม่มีผู้คน
อ่า
บรรยากาศดีเดี๋ยวนี้ต้องกลายเป็นแบบ
มีคนเดินผ่านไปผ่านมา
แบบ เออมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแถมไม่ไม่ไม่เป็นริมน้ำอีกต่อไปแล้วอีก
อ่า
โดนเขื่อนนี้กั้น
ตรงเกิดนี้กัน
เดี๋ยวเราเดินเราเดินต่อไป
ไปดู เดิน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 ว่า ว่าจะยาวขนาดไหน เรื่องทางที่ผมเดินมาตั้งแต่หน้าโรงพัก ก็ตรงนี้เขาที่ผมถามถามคนที่เขานั่งอยู่ข้างแถวเนี้ยเขาบอกว่าสุดประมาณนี้บางทีมันมีทางทะลุว่าไปลงวัดโมกวัดแคแต่นี้ไม่รู้เขาจะเปิดประตูเปล่า
เราเรายังไม่สุดเลยเดี๋ยว
อ่า
เราเดินไป
ร้อยเมตรนะครับผม แล้วเวลาเรือใหญ่เขาผ่าน คลื่นน้ำซัด ประมาณ
อย่างนี้ดึกๆจะมีคนมาตกปลาเปล่าไม่รู้นะ
อ่าไม่แน่นะ ดึกไม่แน่อาจจะมีคนมาตกปลาก็ได้ สุดประมาณนี้ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็บ้านคนแล้วก็ น่าจะเป็นทางตันข้างหลังเนี่ยสุดประมาณนี้เขายังไม่ได้เชื่อมต่อตรงตรงสะพานแต่ตรงนี้มันมีล็อกที่เราจะมาเหมือนเมื่อเหมือนตรงตรงนู้นน่ะ ก็จะเดินลงมาได้ แล้วทางที่จะออกไปตรงนี้มันเป็น รู้ไปได้ก็คือ รู้วัดโมก วัดแควัดโมก
ทางเล็ก
ทางเล็กเข้าไป รู้ได้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยครับผมหน้าโรงพักพระประแดงครับผม
ฟ้าแรงสูง
เดินมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณหกร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรครับผม
แต่ว่า
เดินมา
แต่แต่แต่เมื่อกี้ระหว่างทางมันเหมือนจะมีที่นั่งระหว่างทางเลยนะ
ใช่ใช่ ตรงระหว่างทางเราเดินมาทางนู้นน่ะมีที่นั่งแต่ช่วงนี้ เขาจะไม่ค่อยมีมั้งหรือว่ามี
มันเหมือนจะเป็นหน้าบ้านคน
นี่ หน้าบ้านคน
อืม
หรือหลังบ้านคนเนี่ยแหละ
อืม
เขาก็มีแต่ละ มีแต่ทีนี้เขาเป็นหลังบ้านเขาอ่ะเขาเอาต้นไม้มาวาง ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปเดิน เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นตรง
ต่อหม้อแล้วก็มีริม
ตอม่อของของ ของอันเนี้ยก็มีสถานที่รับนั่งชิลอยู่
อ่า
แล้วก็ ระหว่างทางตรงนี้ตรงนี้มันก็จะมีริมเขื่อนแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันมันก็
อ่ามีริมเขื่อน
นั่งชิลได้อีกตรงนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีตำรวจเดี๋ยวเราจะไปไปไปตรงนู้น ไป เลาะริมเขื่อนตรงนี้ แล้วก็ไปตอม่ออันนี้ ไป
ทีนี้เรามาถึงตอหม้อนี้ครับผม ก็คือเออเป็นประตูระบายน้ำคลองลัดโพครับผมไอ้ตรงที่ที่เราชี้ตรงหน้าโรงพักเมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปเพราะมันเป็นทางวันเวนะพี่ลานนะ
ใช่แล้วเรา
ทางวันเว
เรามาถึงตรงนี้ก่อน
อ่าตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็ ก็น่าสนใจเพราะว่า
อ่าหมูลานกว้างมาก
มีใช่มันมีสวน
ที่นั่ง เป็นสวนวิ่งสวนหย่อม
สวนสุขภาพอะมันมีมีสองฝั่งเลยแล้วก็มีมีมุมมุมให้นั่งอะตามตามริมแม่น้ำตรงนู้นตรงนี้แบบเนี้ยเต็มเลย
อ่า ใช่ เต็มเลยครับผม
นะแล้วก็มัน
นี่เป็นประตูที่สามนะพี่นะ
ใช่ในสวนนี้ในสวนก็จะมีเครื่องเด็กเล่นเครื่องออกกำลังกาย
อ่าเครื่องออกกำลังกาย
มีคนมาวิ่งมีทางให้วิ่งมีอะไรใช่
เราวิ่งมีคนมานั่งเล่นมีเด็กนักเรียนมานั่ง
บรรยากาศดีมาก
แล้วตรงนี้เขามีรอรอรถข้ามฟากเหมือนกันมั้ย
เออใช่เฮ้ยมีข้ามฟากด้วยเหรอ
มีข้ามฟากด้วยตรงนี้
เออไม่รู้ข้ามฟากไปไหน เฮ้ยมีเรือข้ามฟากด้วยโคตรเจ๋งเลยจะได้รู้นะ
ใช่ใช่ใช่เออ
วันหลังเผื่อเราไปไหนเราจะได้
บ้านเรามันมีเรือข้ามฟากหลายอย่าง ข้ามฟากไปไหนพี่ อันนี้ข้ามไปตรงไหน พระรามสาม อ๋อมอไซค์กับคนข้ามได้ครับผมไปเข้ามาทางนู้นเหรอ เข้ามาทางประตูไหน ประตูหนึ่งเหรอ
อืม
อ๋อ เท่าไหร่อะพี่ค่าข้าม มอไซค์สิบบาทอ๋อ
แปดสิบบาทเหรอ
มอไซค์สิบบาท
อ๋อมอไซค์สิ
สามสิบบาท อ่า อ๋อคนอย่างเดียวสามบาท ถ้ามอไซค์กับคนสิบบาท
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับผม
ข้ามไปฝั่งพระรามสามเหรอ
พระรามสาม
ได้แต่
เป็นที่นั่งครับผมนั่งชิวได้ครับผม
ไม่รู้ปิดกี่โมง
ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงแต่ กลางวันเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าครับผม มันตกปลาได้สบายเลยนะ
อืม
พวกที่ชอบตกปลานะ ผมเห็นว่าตกปลาน่าจะตกปลาได้สบายแล้วก็ มีเรือข้ามฟากด้วย ข้างนู้นพระรามสาม ผมก็เพิ่งรู้นะพี่ด้านนะตรงเนี้ย
อืม มันเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเออ
เพิ่งเปิดไม่กี่ปีแล้วมั้ง
เพิ่งเปิดไม่ไม่กี่ปีมั้งครับผม
ไปไปดูตอม่ออันที่เราบอกกันดีกว่า
ไปดู อ่าที่เราบอกกันมา
ตรงนั้นวัยรุ่นจะเยอะหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะประตูระบายน้ำ
ของลัดโพ
คลองลัดโพครับผม
อืม
โอเคนะครับ เอามาถึงตรงที่ผมบอกตอม่อตรงนี้ครับผม ที่บอกว่าที่ตรงท่าน้ำตรงหน้าโรงพักที่ชี้มาตรงนี้ครับผมแล้วตรงนี้ปกติอะประตูมันจะปิดเลย ปิดสนิทอะปิดเข้ามาเลย
โซ่มันจะชิด
นี่ อ่าโซ่มันจะชิดแต่นี่เขาดึงออกมาให้
อืม
น่าจะเดินเข้ามาอย่างนี้ได้แล้วก็มีทางเข้าทางนู้นนะปกติว่าไอ้วัยรุ่นจะลักเข้าทางนู้นก็ปีนเข้าทางนี้แหละ ปีนเข้าทางอีกทาง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเข้าทางทางเข้าลับดีกว่า
ทางเข้าลับ
แต่ว่าจริงๆเขาก็ปีนปีนปีนเข้านี่แหละเนอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังวิวโคตรดีใช่ป่ะ
ใช่ใช่ข้างหลังวิวโคตรดีครับผม
ไป แล้วก็แล้วก็ ริมนู้นจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย
ใช่ริมนี้จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับผม
ติดติดแม่น้ำ
เป็นเป็นร้านอาหารเป็นร้านเป็นร้านเหล้าเป็นร้านอาหารครับผม
ราคาไม่แพง
ราคาก็ ไม่ค่อยแพงมาก นั่งชิวๆครับผมไปไปดูทางลับอ่ะ
ไปดูทางเข้าลับ
เมื่อกี้ตรงหน้าประตูอ่ะที่เราบอกอธิบายเมื่อกี้มีวัยรุ่นปีนอ่ะ ก็เข้ามาทางนี้ทางลับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางนี้ จะมีมันจะมีทางชิวๆเนี่ย สองฝั่งนะฝั่งนะ นั่งชิวๆนั่งเล่นชิวๆแล้วก็ การเข้ามันมีทางนี้ด้วยพี่ล่า ถ้ามันมันกลัวตกน้ำหรือกลัวอะไรเนี่ยมันก็มุดเข้าทางนี้ได้ เข้าทางนี้ก็เข้าไปได้ละ
อืม
เห็นไหมแต่เราเข้าทางนี้ ทางนี้ทำมันทางนี้มันจะเปื้อน เรามาเข้าทางนี้ ร่องเนี้ย ร่องอะไรเงี้ยเข้ามาเลยปึ๊บ เราจับราวบันไดให้ดีแล้วค่อยๆเดิน
เฮ้ย วังตกนะเสียวโหถ้าพื้นลื่นนี่หมด
นะ แล้วเข้ามาเนี่ยปึ๊บ เข้าร่องในปึ๊บทีนี้เราไม่เสียวตอนนี้ผมมาตอนนู้น
อืม
มานั่งกับเพื่อนผมที่มาตกปลา
ไปสุดนู้นเลยไปไป
ตรงนี้ไม่มีหญ้าเลยครับผม หญ้ายังไม่มีเลย ยังไม่ขึ้นขนาดนี้
เราเดินเลนนอกก็ได้แต่ว่า ถ้าใครถือกล้องก็อาจจะสะดุดตกน้ำได้
ใช่เดินเดี๋ยวผมจะเดินเดินนอกนะ เพราะเลนในมีแต่หญ้าครับข้างในร่มรื่นครับผม มีคนมานอนมีคนมานั่งเล่นมีคนมาตกปลาได้ครับผม เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูข้างในเมื่อก่อนที่เราที่ผมมายังไม่มีหญ้าอย่างนี้เลย หญ้ายังไม่ขึ้นรกขนาดนี้ครับผม ตอนแรกที่ผมมานะ ตอนนี้หญ้าขึ้นรกแล้วครับผม ช่วงโควิดมันไม่มีคนมาดูแลเลยครับ นี่ครับผมเข้ามาแล้วครับผม
มีทางบันไดลงไปเล่นน้ำด้วยป่ะ
มีทางโดนไดลงไปครับผม จริงๆมีที่นั่งชิวเยอะมากครับผมท่าน้ำพระแดงครับผม
เนี่ยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีคนกางเต็นท์ด้วยเป็นส่วนตัวเลย
เห็นไหม กางเต็นท์ ส่วนตัว แล้วก็ ทางนู้นมันก็เข้าเข้าทางทางบ้านบ้านคนเหมือนครับผม น่าจะบ้านคน นี่เข้ามาเลยครับผม ดึกๆร่มรื่นมากครับผม ตรงนี้ครับผม
กินเหล้าพาสาวๆมานั่งสบาย
สบายครับตกปลาก็สบาย เดินดูบันไดลงเลยครับผม บันไดลงข้างล่างได้ครับผม แล้วก็ขึ้นข้างบนได้
แล้วมีเก้าอี้ให้นั่ง
ตรงนี้มีเก้าอี้ให้นั่ง ชิวๆ นู้นจะฝั่งนู้นจะล่มนะพี่นะ
ถ้าดึกๆอ่ะมันล่มล่มลื่นหมดอ่ะ
อ่า ล่มลื่นหมด อ่ามาฟันเดี๋ยวก็ได้ออกทางนู้นก็ได้นะพี่นะ
ใช่
ออกทางทางที่เราบอกก็ได้ สบายสบาย เดี๋ยวออกประตูประตูที่ผมบอกตอนแรกครับผม
เนี่ย
ที่เรามาเข้ามาข้างในแล้วก็มาตรงที่เราเราบอกตอนแรกตรงหน้าประตูครับผม แล้วก็ ไปออกทางลับทางนู้นเข้าทางลับทางนู้น เราจะเข้าออกทางนี้ ประตูง่าย
อืมถ้าเกิดทางทางทางลับก็คือ เลี้ยวขวาไปทางนี้
เลี้ยวขวาอย่างนี้
อืม ดึกดึกล่มลื่นมาก
ร่มรื่นมากครับดึกๆก่อนนอนผมมาหญ้ายังไม่รกขนาดนี้เลยนี่หญ้าขึ้นรกแล้ว ป่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่ครับผมก็มาอีกที่ครับผมเอ่อตรงนี้เป็นที่นั่งชิลยาวๆเลยครับผม แล้วก็ไปทางนู้นเลยยาวๆเลยแต่ทีนี้ ออกข่าวออกข่าวไหมครับออกข่าวช่องไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เรือใหญ่ชนเข้ามา
มันก็เลยต้องไปเดินอ้อมใช่ป่ะ
อ่าต้องเดินอ้อมเขาปิดไว้ก่อนผมก็ไม่รู้ว่าปิดไว้ประมาณไหนเขากำลังซ่อมแซมหรือบูรณะใหม่ก็ไม่รู้
แต่ปกติมันเป็นเดินยาวไปนู่นเลย
อ่าเดินยาวไปติดไปนู่นเลย อันนี้เรือใหญ่มันชนเข้ามาครับผม อ๋อเขากำลังบูรณะใหม่มั้งครับ เขาปิดไว้นะ
เพราะว่าไม่ใช่เรือใหญ่ชน
หรือว่าตรงช่วงนู้นใช่ใช่ช่วงนี้แหละ ทำเขาทำใหม่เขาปิดทำใหม่
เอา
ช่วงนี้แหละมันชนยุบเข้าไปเลยอ่ะ ชนพังเข้าไปเลย
ไหนแล้วทำไมมันมันยังเก่าอยู่เลยอะ
ไหนมันทำใหม่แล้วแต่ทีนี้ฝนมันตกพี่
เหรอ
หรืออะไรประมาณนี้แหละมันชนเข้าไปซอกเดียว
หรือว่าชนตรงนู้น
เออชนตรงช่วงนู้นแหละ
หรือตรงนี้เขาจัดงานลอยกระทงเขาเลยกั้นหรืออะไรวะอ๋อไม่ใช่เขตอันตรายห้ามเข้าคืออะไรไม่รู้
อ่าประมาณนี้แหละ เพราะว่าเส้นทางชำรุดตอนที่ผมมามันมันทำใหม่หมดเลยอ่ะมันทำเป็นเป็นเป็นช่อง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 อ่ะ
อืม เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาจาก
เมื่อ
เสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนู้นตรงที่กระเทย
อ่าตรงนู้น
ส่วนฝั่งนี้ต่อหม้อทางลับเมื่อกี้ แล้วก็ตรงตรงระหว่างเนี้ยขึ้นขึ้นไปต่อหม้อ
ใช่
จะมีร้านอาหารเต็มเลย
เต็มเลยร้านอาหารเต็มเลยครับผม ระวังลื่นครับ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกที ก็ฝั่งนู้นน่ะอาจจะปิดแล้วก็มันมันเป็นเป็นเรื่องวันลอยกระทงเมื่อคืนนี้ แล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่า เขาจะเปิดให้เมื่อไหร่แต่เมื่อคืนนี้เขาลอยกระทงแล้วก็ทำเพิงลงไปอย่างนี้ เป็นแพลงไปข้างล่างให้เป็นลอยกระทง
ตรงนี้เราก็ซื้ออาหารมานั่งกินดึกๆได้เนอะซื้อเบียร์พาผู้หญิงมานั่ง
ใช่ ซื้อเบียร์ซื้ออะไรมันก็มีโต๊ะนั่ง ซื้ออาหารมานั่งกินดึกๆได้
ก็นั่งกันยาวเลยบรรยากาศดีมาก
นั่งกันยาว บรรยากาศดีครับผม ช่วงกลางคืนก็ยิ่งดีครับ ช่วงนี้มีแดดแดดแดดร้อนครับผม ก็สุดแล้วครับผม ของท่าน้ำพระประแดงแล้วก็ที่เดินที่นั่งพักผ่อนนะพี่นะ
ใช่
อ่า แล้วก็ชิวๆของเราก็ เด็กพระประแดงจะรู้กันนะครับผมแถวนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ นั่งเล่น แล้วก็มานั่งคุยนะหนุ่มสาวนั่งคุยกันจีบกัน
ใช่
หรือว่า มีกระเทยก็ตรงที่ผมบอกอะไร ส่วนมากก็จะรู้เด็กพระประแดง เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นถ่ายลง YouTube หรือว่าใน Google อะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ทีนี้ก็จะให้รับรู้ว่ามีแถวบ้านผมมีที่นั่งเที่ยวนั่งเล่นประมาณนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม กด subscribe ผมด้วย คอมเมนต์เข้ามาครับผม ช่องกลมหน้าลายครับผม ขอบคุณครับ
ทีนี้ใต้สะพานตรงข้ามวัดอาสา
ใต้สะพาน วัดอาสาใต้สะพาน วัดอาสามี เครื่องเล่นแล้วก็มี เปตอง ตอง
แล้วก็มีสนามบอล
แล้วก็มีสนามบอลฟุตซอล
เฮ้ยตะตะกร้อด้วยนี่หว่า
มีสนามตะกร้อด้วยครับ มีสนามตะกร้อ มีฟุตซอล เด็กชอบกิน แล้วก็มีสนามเด็กเล่น ใต้สะพานโรงเรียนไอ้ตรงโรงเรียนวัดอาสานะครับพี่นะ
ใช่ ใต้ทางด่วนตรง
ใต้ทางด่วนนะ
ตรงตรงข้ามวัดอาสา
ตรงข้ามวัดอาสา
แล้วนั่นน่ะสนามบาสสนามบาส
มีสนามบาสด้วยครับผม